ครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่สนามพีระ Circuit PATTAYA นะครับ ตอนนี้กำลังจะเริ่มแข่งขันในรุ่นแรกนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันแรกเป็นสนามที่หนึ่งเป็นวันเสาร์นะครับ ก็เดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าวันเสาร์นี้นะครับสามเมษายนนี้นะครับ ใครจะเป็นแชมป์รุ่นนี้กันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด รุ่นต่อๆไปอย่างไรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะติดตามให้ไปรับชมกันนะครับ ก็ไล่กันไปทีละรุ่นเลยนะครับ เราเริ่มต้นรุ่นกันด้วยรุ่น Japan ยี่สิบ Plus นะครับแล้วก็รุ่น Division ห้า นะครับ ทั้งสองรุ่นนี้ก็มาแข่งรวมกันนะครับสำหรับ Japan ยี่สิบ Plus นี่เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าทุกปีนะครับก็จะมีการแข่งขันในรุ่นนี้ใช้รถยนต์ที่เป็นรถญี่ปุ่น แล้วก็มีอายุเกินกว่า ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ ส่วนรุ่น Division ห้า นี่ก็เพิ่มเติมเข้ามาสำหรับในปีนี้นะครับสำหรับเป็นการที่ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบ พันซีซี แต่ถ้าเกิดไม่มีเทอร์โบนะครับ non turbo ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ก็แข่งกันในรุ่น Division ห้า นี้นะครับสำหรับสนามที่หนึ่งนะครับ เก๋าๆอย่างออฟหทัยชัยวันก็ขึ้นนำเป็นอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็ทิ้งอันดับสองจิรัตน์เสวตศิลานะครับค่อนข้างเยอะแล้วก็อันดับสามก็เป็นศิลาเมธนะครับสำหรับวันเสาร์อันนี้เป็นสนามที่หนึ่งนะครับแล้วก็ตามมาด้วยวันอาทิตย์นะครับทางหทัยชัยวันออกสตาร์ทแล้วก็นำม้วนเดียวจบเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ว่าอันดับสองที่เป็นจิรัตน์นะครับก็ตามเข้ามาค่อนข้างใกล้กว่าในสนามแรกนะครับเพราะห่างเพียงแค่ หนึ่งจุดห้าห้า วินาทีเท่านั้นแล้วก็อันดับสามเป็นของศิลาเมธนะครับนี่ครับก็สำหรับสองสนามของ Japan ยี่สิบ Plus นะครับก็จบลงไปนะครับ สำหรับในรุ่น Super Turbo Division ห้า นะครับอันดับหนึ่งเป็นวัตตะอินนรงค์จากตำรับไทยบายลงโพดีวะใช้เวลา ยี่สิบเอ็ด นาที ห้าจุดสองหนึ่งเก้า วินาทีนะครับและอันดับสองเป็นเมฆรัชกีทากัลลันตานนท์นะครับนักขับสาวที่เข้ามาเป็นอันดับสองแล้วก็อันดับสามเป็นธนวิทย์อภิปุญญาจากสิทธิผลกรุ๊ปนะครับใน race แรกนะครับจบลงส่วนใน race ที่สองวันถัดมาคือวันอาทิตย์นะครับในรุ่น Super Turbo Division ห้า นี้นะครับแชมป์ยังคงตกเป็นของวัตตะอินนรงค์เหมือนเช่นเคยนะครับก็เรียกว่าได้แชมป์สองสนามติดต่อกันนะครับอนาคตสดใสเลยทีเดียวในขณะที่อันดับสองนะครับยังคงเป็นเมฆรัชกีทากะลันตานนท์เหมือนเช่นเดิมนะครับ อันดับสามมีการเปลี่ยนแปลงในวันอาทิตย์นี้นะครับคือสรุชาเพชรโลจจาก IDEMITSU เรซซิ่งทีมไทยแลนด์นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักขับสาวที่เข้ามาเป็นอันดับสามในรุ่นนี้นะครับ ในรุ่น Division สี่ นะครับก็จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนิดหน่อยนะครับในช่วงเริ่มออกสตาร์ทนะครับแต่ก็กลับมาขับกันได้ต่อนะครับใน race แรกวันเสาร์ที่ผ่านมานี้นะครับก็มีการแข่งขันกัน สิบเจ็ด รอบสนามโดยชัยชนะเป็นของธนโรจน์นะครับโดยใช้เวลา ยี่สิบสอง นาที สามสิบหกจุดสามเก้าเก้า วินาทีนะครับตามด้วยอนิวัฒน์นะครับมาเป็นอันดับสองอันดับสามเป็นของฤทธิ์แล้วก็อันดับสี่เป็นจอมเก๋าอย่างขจรศักดิ์ณสงขลานะครับอันดับห้านะครับพุทธมนต์ธนภาสุข นะครับก็ตามมาในอันดับ ห้า สำหรับในวันแรกนะครับ แล้วก็วันที่สองนะครับก็มีอุปสรรคเพราะว่าฝนตกค่อนข้างหนักนะครับ ก็เลยมีการแข่งขันลดจำนวนรอบลงมานะครับ ในรุ่น Division สี่ นี้ต้องบอกว่ามีการแข่งขันกันอย่างสุดเขี้ยวเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ในสามรอบสุดท้ายเมื่อมีธนโรจน์ไล่จี้ผู้นำอย่างอนันทรเข้ามาเหลืออีกเพียงแค่หนึ่งวินาทีเศษๆแต่ทว่าในช่วงสองรอบสุดท้ายธนโรจน์กลับพลาดชนเข้ากำแพงนะครับ ในโค้ง เอส หนึ่ง ต้องออกจากการแข่งขันแล้วก็จบการแข่งขันใน สิบเอ็ด รอบสนามต้องบอกว่าชัยชนะเป็นของอนันตธรที่ฟอร์มเฉียบขาดเข้ามาเป็นคันแรกนะครับ ก็ตามหลังมาด้วยฤทธิ์อยู่วิทยานะครับ แล้วก็ในส่วนอันดับสามเป็นของเกรียงศักดิ์เจริญสุขนะครับ Super Turbo Division สอง เกมใน race นี้มั่นคงเสถียรธีรกุลไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือออกสตาร์ทจาก pole ก่อนขยกนำม้วนเดียวจบ สิบแปด รอบสนามเข้าป้ายเป็นคันแรกด้วยเวลา ยี่สิบเอ็ด นาที สิบจุดสามสี่ วินาที สันพรชาวชวานินอันดับสองจาก IDEMITSU Star Performance ที่ขยับขึ้นมาหลังอันดับสอง ส่วนชัยยะม่วงงามจาก เอ็ม แอนด์ เอ็ม อันดับที่สาม ในสนามสองมั่นคงเสถียรกุลยอดนักขับไทยจากสิทธิผลกรุ๊ป สตาร์ทจาก pole นำโด่งคว้าแชมป์ในศึก Division สอง สองสนามติดต่อกันขับเคี่ยวอย่างดุเดือดขณะที่อานนท์รอดประเสริฐจากตำรับไทยบายโลโปดิวะเข้าวินใน Super Turbo Division สาม เกมใน race นี้ดวลกันทั้งสิ้น สิบสอง รอบสนามขณะที่ track นั้นเริ่มแห้งโดยตำแหน่งแชมป์ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่นคงออกสตาร์ทยอดเยี่ยมขึ้นนำแบบม้วนเดียวจบคว้าชัยชนะไปครอบครอง สอง สนามติดต่อกัน Super Turbo Division สาม แชมป์สนามนี้ตกเป็นของอานนท์รอดประเสริฐที่ควบรถแข่งเข้าเป็นอันดับแรกเหนืออันดับสองอย่างเศรษฐศิริบุญยเกียรติส่วนอันดับสามที่ตามมาติดๆได้แก่ดนุวัฒน์วรกิติชัยจากตำรับไทยบายโลมโปดิวะ ในรุ่น SUPER Turbo Thailand และรุ่น Super Turbo Division หนึ่ง ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่สุดสวยสุดของการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ การขับเคี่ยวที่ดุเดือดในรุ่นนี้สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆชาวไทยอย่างมาก เพียงรอบที่สองมาวินบุญอินต้องออกจาก race การแข่งขันอย่างน่าเสียดายเมื่อเสียหลักพุ่งชนที่โค้งร้อยอาขณะที่ผู้นำอย่างชัยบุตรเริ่มสร้างระยะห่างจากกลุ่มได้โดยมีสิทธิโชคขอนยางจาก ที ที กาลาดมอเตอร์สปอร์ตขยับขึ้นมารั้งอันดับสองด้วยฟอร์มการขับขี่ที่ร้อนแรงอย่างไรก็ดี สิทธิโชคกลับเสียโอกาสในการไล่บี้ผู้นำเมื่อโดนลงโทษ drive thru ขับผ่าน pit lane หนึ่งครั้งก่อนจะออกมาลุยต่อได้ เกมใน race นี้มาพลิกในช่วงสามรอบสุดท้ายเมื่อแชมป์สนามแรกอย่างวีรกาศดอกจันสามารถขยับแซงชัยบุตรได้สำเร็จหลังจากพยายามมาหลายรอบก่อนจะเข้าป้ายเป็นคันแรกด้วยเวลา สิบเจ็ด นาที ยี่สิบจุดสี่เก้าเจ็ด วินาทีคว้าแชมป์สองสนามติดต่อกันได้ เหนือกว่าชัยบุตรอันดับสองอยู่ สี่จุดสองหนึ่งหนึ่ง วินาที ส่วนอันดับสามเป็นของสิทธิโชคตามหลังแชมป์ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเก้าสอง วินาที ขณะที่อันดับสี่เป็นของเตชิตธนาพรสังสุด จาก Nexter ที่ขับอย่างดุดันจนจบ race ด้วยตามหลังแชมป์ ยี่สิบห้าจุดแปดแปดหก วินาที ตามด้วยสมชายวิจิตรมาเป็นอันดับห้าจากรถบ้านชลบุรี อันนี้ตามหลังแชมป์ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้าศูนย์ วินาที รุ่นปิกอัพเทอร์โบระเบิดความมันเป็น race สุดท้ายของวันเสาร์ที่ผ่านมาด้วยระยะทางทั้งสิ้น สิบแปด รอบสนามเมื่อเอกสิทธิ์เจ้าของ pole ตอน qualify เจอปัญหาอย่างหนักตั้งแต่ช่วงต้น race ต้องนำรถแข่งเข้า pit เพื่อมาแก้ไขปัญหาก่อนจะกลับไปลุยต่อได้ส่งผลให้แชมป์เก่าอย่างธนพลขยับขึ้นเป็นผู้นำได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ขณะที่จรัสที่รั้งอันดับสองโดนไล่บี้ตลอดทั้งเกมจากสุภชัยคงมั่นจบการแข่งขัน สิบแปด รอบสนามผู้ชนะเรสนี้เป็นของธนพลเจ้าของแชมป์สี่สมัยที่ควบรถแข่งเข้าเส้นชัยเป็นคันแรกด้วยเวลา ยี่สิบสอง นาที ยี่สิบเอ็ดจุดแปดสามห้า วินาที ทิ้งห่างจรัสในอันดับสองถึง สิบ สามจุดหนึ่งหนึ่งสี่ วินาที ส่วนอันดับ สาม เป็นของสุภชัย ตามหลังแชมป์ สิบเก้าจุดสี่เก้าหก วินาทีสำหรับศึก IDEMITSU SUPER TURBO THAILAND สองพันยี่สิบเอ็ด สนามที่ สอง ของรุ่น Pick Up Turbo นี้นะครับ ในวันอาทิตย์ที่เกิดขึ้นทันทีที่ออกสตาร์ท safety car ก็ต้องออกมาวิ่งนำเพื่อเคลียร์ track โดยในโค้งแรกมีรถแข่งขันชนกันอยู่ จนชุลมุนถึง สี่ คัน ซึ่งต้องใช้เวลานานกว่า สี่ รอบกว่าจะกลับมาลุยกันต่อได้ หลังจากนั้นธนพล ผู้นำยังคงรักษาตำแหน่งหัวแถวอย่างยอดเยี่ยมก่อนควบรถแข่งเข้าป้ายเป็นคันแรกด้วยเวลา สิบเก้า นาที หนึ่งจุดเก้าสามเก้า วินาที คว้าแชมป์ไปครอง ส่วนสนามที่ สอง นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าสุประชัยยังคงตามหลังแชมป์อยู่ ศูนย์จุดห้าเก้าเก้า วินาที ขณะที่อันดับ สาม เป็นของจรัสตามหลังแชมป์ สี่จุดหกสองสอง วินาที จบเสร็จสิ้นกันไปแล้วนะครับสำหรับรายการแข่งขัน Super Turbo นะครับสนามที่ หนึ่ง สนามที่ สอง ถือว่าเป็นสนามแรก แล้วก็สนามที่ สอง ของปีเลยนะครับ ก็เปิดประเดิมกันนะครับในการแข่งขัน IDEMITSU SUPER TURBO THAILAND สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ก็แน่นอนว่าสามมงกุฎ เรซซิ่ง โปรเจกต์ นะครับ ก็เป็นผู้จัดการแข่งขันครั้งนี้ แล้วก็สนามที่ สาม สนามที่ สี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในช่วงเดือนมิถุนายนคือกลางปีนี้ที่สนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับเพจของ Auto Sawasdee แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท Auto Sawasdee ดอท คอม ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ